สวัสดีครับ พีเพ นะครับผมวันนี้ พีเพ จะมารีวิวทั้งสองตัวระหว่างมือถือกับตัวแท็บเล็ตที่สองตัวนี้ราคาไม่เกิน หมื่น บาทครับ ตัวนี้ราคาประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาทสำหรับเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้นะผม พีซื้อมาจริงๆราคาประมาณ สี่พันห้าร้อย ครับผมไม่เกินนี้ แล้วก็เจ้าตัว Redmi Pad SE ที่พีซื้อมาราคา สี่พัน กว่าบาทจริงๆ ทั้งสองตัวพีซื้อมาประมาณ แปดพัน ครับ วันนี้พีจะมารีวิวในการใช้งานคู่ว่าทั้งสองตัวที่พีใช้งานมามือถือกับแท็บเล็ตมันเป็นไงบ้างผมสำหรับเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม ครับมือถือที่พีใช้งานมาบอกเลยว่าใช้งานได้ดีจริงครับ สีเขียวตัวนี้ก็เป็นสีเขียวเหนียวซับ เป็นสีเขียวพาสเทลที่สวยจริงในการใช้งานครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้งสองตัวนี้ที่พีซื้อมาใต้คลิปนี้ผมเป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ บางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมผมแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์ที่พี ใต้คลิปนี้ผมเพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ที่พีแนบให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมมาดูว่าเจ้า Redmi Note สิบสาม ที่พีใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้างผม ซึ่งพีชอบมากตัวนี้ผม คือสเปคกับราคา สี่พัน กว่าบาทอะคือมันดีมากผม กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน มีเลนส์ผมตัวนี้คือเลนส์ตะวายด้วยนะ คือ body ฝาหลังคือสวยผมตัวนี้ อันนี้ก็สีเขียวผม mint green เหมือนกันนะครับผมทั้งสองตัวนี้นะครับ ซึ่ง Redmi Pad SE ก็เป็น mint green เหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวที่พี่ชอบมาก ใช้คู่กันก็คือ happy ครับ ประหยัดงบคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ นี่ครับให้ดูดีไซน์ครับ มีความสวยงามผมตัวนี้ลำโพงเป็นลำโพงคู่ Dolby Atmos อันนี้ สี่ ตัวก็ Dolby Atmos ครับ ซี พี ยู ความเร็ว พอๆผมแจกมือถือจะมีความเร็วที่มากกว่าเพราะว่าใช้แต่ Snapdragon หกแปดห้า อันนี้ หกแปดศูนย์ ส่วนต่างสับพีถือว่ามือถือจะมีความเร็วนิดนึง แต่เอาจริงใช้งานไปก็ไม่มีอะไรมากมายผมในความแตกต่างในการใช้งานนะครับ นี่ครับ body ครับผม คือเป็นหน้าจอที่พีรู้สึกว่าหน้าจอคือดีมาก หน้าจอให้มาตัวนี้ AMOLED ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Full เอช ดี Plus ครับ สัมผัสสแกนนิ้วที่บริเวณ หน้าจอครับ ซึ่งสแกนนิ้วมือคือดีมากตัวนี้ พีรู้สึกว่าราคา สี่พัน ของที่พีซื้อมาคือ work ปรับ Equalizer ได้ดีมากผมตัวนี้ Equalizer ได้มี Dolby Atmos ด้วย ซึ่งสเปคคือดีมากครับ มาดูเจ้าตัว Xiaomi Redmi Pad SE พีซื้อมาราคา สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้พีผมบอกเลยว่าใช้งานดีมาก พร้อมกับ Unibody แบต แปดพัน ซึ่งอัปเดตเป็นตัว Hyper โอ เอส แล้ว มันรองรับ fast charge เกิน สิบห้า วัตต์ ซึ่งจากเดิมสเปคในของเว็บของตัว Xiaomi มันคือ สิบ วัตต์ ซึ่งพีทดลองในการชาร์จครับ มันขึ้นชาร์จด่วนด้วย ซึ่งบอกเลยว่าพีว้าวมากครับ อันนี้พีแบบพูดจริงๆเลยผมว่า เฮ้ย โม้หรือเปล่า ซึ่งพีจะขอใช้ดูว่า เฮ้ย พีใช้มา คือมัน work มากครับ เดี๋ยวครับ ดูครับว่ามันขึ้นจริงนะ ซึ่งพีโคตรตกใจเลยว่า เฮ้ย อัปเดตเป็น Android สี่ แล้ว มันขึ้นจริงๆครับ ขึ้นชาร์จด่วนครับ นี่ชาร์จเร็ว ซึ่งพีว้าวมาก บอกเลยว่าพีใช้งานมาคือ work แล้วใช้เร็วจริงนะครับ จากเดิมแต่ก่อนช้า พอพีอัปเดตเป็น HyperOS แล้วพีซื้อมารอบนี้อ่ะ คือมันอัปเดตได้อย่างดีจริงอ่ะ หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ บอกเลยว่าหน้าจอคือ touch ดีมาก แรม หก จิกกับรอม หนึ่งสองแปด ทั้งคู่นะ พีใช้คู่กันผมบอกเลยว่าใช้คู่กันก็คือ work มาก ทั้งคู่สามารถแบ่งหน้าจอผมได้เช่นกัน ผมบอกเลยว่าแบ่งหน้าจอได้ดีมากนี่ครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมา คือแบ่งหน้าจอง่ายนะผมนี่ครับ อันนี้คือคือแบ่งหน้าจอได้ด้วยนี่ครับ อันนี้คือแบ่งหน้าจอด้วย นี่ ซึ่งบอกเลยว่า happy มากในการใช้งานครับ จัดการไฟล์นี่ครับ แล้วก็แบ่งครับผม แบ่งหน้าจอนี่ครับ ซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่าเป็นมือถือที่แบ่งหน้าจอต่างได้อย่างง่ายเลยผม แล้วก็ครบจบแน่นอนในการใช้งานครับผม สเปคกล้อง ถ้าใครแบบพกพามือถือครับ ตัวนี้กล้องถือว่าใช้งานแล้วก็ส่งไฟล์ไปหาตัวนี้ถือว่าเร็วครับ เอาตรงนะพีรู้สึกว่ามันคุ้มมากเลยทั้งสองนี้วันนี้พีเลยมาแนะนำว่ามันคุ้มจริงครับ แต่ถ้าใครมองหาครับผมราคา สามพัน น่ะ POCO สี่หกห้า พีใช้คู่กับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ครับผมหลายคนอยากอัปเกรดก็ไปตัวที่เป็นแบบว่าที่พีใช้งานอีกครับก็คือเจ้าตัวที่เป็นแบบว่านี่ครับพีใช้งานมา POCO เอ็ม หก Pro ราคา ห้าพัน กว่าบาทพีซื้อมา พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ผมบอกเลยว่าพีใช้คู่สองนี้คือ work มากครับ body มีความสวยงาม และลำโพงครับลำโพงคือ Dolby Atmos นะผมทั้งสองตัวนี้เสียงดีครับ ปรับ Equalizer ได้เหมือนกันนะครับผมดูโคตรแจ่มอ่ะดูครับ Equalizer แจ่มไหมแจ่มมากขอชื่นชมเลยว่าปรับ Equalizer ได้ดีมากครับลำโพงของผมตัวนี้ลำโพงหนึ่งตัวรู้ว่าเสียงจะเป็นไงบ้างโอ้ผมสองตัวนะผมสองตัวนะนี่ครับด้านบนด้านล่างนะครับ
Feel low, you can still go.
เสียงดี มาก
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
เสียงดีจริงครับ มาดูเจ้าตัว Redmi Pad เอส อี ครับ ว่าเสียงจะเป็นไงบ้างครับ บอกเลยว่าลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos สับพี เสียงกระหึ่มครับ เปิดเสียงกัน
Go. Even when there's no hope, you can still go.
ดูครับ
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
มือถือครับ พกพาง่าย
Go. Hustle hard, hustle every single
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางเสียงทุ้มออกมาได้อย่างเพียงพอมากทั้งคู่ทำการบ้านมาดีมากคุ้มมากกับราคาแบบ แปดพัน กว่าบาทได้สองตัว ถือว่าคุ้มจริงครับ
Go, yo, go, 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 hustle.
แล้วก็ผมบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานมาคือ happy มาก แล้วก็หน้าจอครับ หน้าจอสำหรับพีถือว่ามีความสวยงามทั้งคู่ครับ หน้าจอ support ตัวนี้เป็นพีเปิดให้ดูเลยว่าหน้าจอ support มากน้อยเพียงใดผมตัวนี้นะให้ดูเลย นี่ครับ นี่ อันนี้ support ก็คือเป็นตัวนะฮะ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะผม หกสิบ เฟรม ทั้งคู่ support เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม แต่หน้าจอ AMOLED จะมีความแบบสีสันมากกว่าแท็บเล็ต ซึ่งแท็บเล็ตสำหรับพีราคา rate นี้ทำให้การใช้งานสำหรับพีง่ายครับผม ดูครับผม ซึ่งชอบอะแท็บเล็ตคือแท็บเล็ต เอาไว้ดูหนังฟังเพลงตัวนี้คือจัดเต็มมากครับ เดี๋ยวผมหน้าจอผมนี่ให้ดูว่าสีสันของหน้าจอครับผม ถือว่าทั้งคู่ทำการบ้านมาดีครับ พกพาคู่อะทั้งสองตัว happy มากในการใช้งานครับ ถือว่าครบจบครับ แล้วสีสันถือว่าดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ ในการใช้งานครับผมบอกเลยว่ามัน work มาก work จริง ไม่อวยครับผม ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าโอเคครับสำหรับการเล่นเกมเนาะแท็บเล็ตและผมเล่นเกม อาร์ โอ วี เนาะกับมือถือทั้งคู่เปรียบเทียบให้ดูว่าเล่น อาร์ โอ วี ครับทั้งคู่มีความเร็วในการปรับ หกสิบ เฟรมและปรับสูงสุด ทั้งคู่ทำการบ้านมาดีและผลงานก็ถือว่าดีครับ กับ Chip Impact ปรับเป็นสมดุลถือว่าดีมาก อันนี้กลางๆต่ำก็ถือว่าเพียงพอมือถือก็ถือว่าดีครับ Free Fire นะครับผมปรับสูงสุดทั้งคู่ทำมาดีมาก แล้วก็ พับ จี ปรับเป็น เอช ดี แล้วก็สมดุลทั้งคู่ถือว่าดีมากในการใช้งานครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อ พีสั่งซื้อมา แล้วก็กล้องผมกล้องให้มามือถือมันก็มือถือครับ มือถือกล้องหน้ามันดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่ากล้องหน้ามือถือ สิบหก ล้าน อันนี้คือ ห้า ล้านนี่ครับ skin tone ก็ต่างกันครับ กล้องหลัง แปด ล้านสพีกล้องหลังก็ถือว่ามือถือก็ทำดีมือถือนี่ครับ อันนี้มือถือ อันนี้แท็บเล็ตครับ นี่ครับ ก็ถือว่ามันก็ถือว่าดีอะแท็บเล็ตก็คือแท็บเล็ตแท็บเล็ตจะเน้นแบบ entertainment หน้าจอใหญ่ครับมือถือจะเน้นความพกพาง่าย กล้องหลังละแปดล้านเนี่ยก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่วิดีโอก็วิดีโอตัวมือถือก็ดีอยู่แล้วผมแต่มันก็คือแท็บเล็ตครับแท็บเล็ตเอามาเปรียบเทียบกับมือถือให้ดูเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่จับคู่ให้ดูว่าทั้งสองตัวคือมันคุ้มจริงสวัสดีขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้บอกเลยว่าทั้งสองนี้ใช้งานดีมากโคลนแอปได้เกือบทุกแอป แบ่งหน้าจอได้ บวกเพิ่มแรมหกจิกบวกหกจิกรอมหนึ่งสองแปด คุ้มมากบอกเลยว่าสุดมากครับผมในการใช้งานแท็บเล็ตปีนี้ Xiaomi ยัง Xiaomi ครับขายดีบอกเลยตัวนี้ครับผมเดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ